แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ลูกมะขามเฒ่าร่วมใจภักดิ์ KHAM Model การจัดการเรียนรู้ ลูกมะขามเฒ่าร่วมใจภักดิ์ KHAM Model เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำปฏิบัติจริง เน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการลูกเสือ โดยใช้วิธีการดำเนินหลักการของโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ตามเป้าหมายของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม นำวินัย รักษาประชาธิปไตย ร่วมใจเป็นคนดีเพื่อแผ่นดิน กระบวนการจัดการเรียนรู้ ลูกมะขามเฒ่าร่วมใจภักดิ์ KHAM Model มีลำดับขั้นตอนตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ K Knowledge หมายถึงมีความรู้ความเข้าใจ คณะครูมีการวางแผนระดมความคิด เพื่อเข้าใจถึงพฤติกรรมของผู้เรียน สามารถสร้างกิจกรรมให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ผู้เรียน และสามารถสร้างองค์ความรู้ให้ผู้เรียนตระหนักถึงเป้าหมาย รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม นำวินัย รักษาประชาธิปไตย ร่วมใจเป็นคนดีเพื่อแผ่นดิน H Heart หมายถึงการร่วมใจ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนมีการขับเคลื่อนนโยบายไปในทิศทางเดียวกัน ขับเคลื่อนด้วยหัวใจและความสามารถของคณะครู มีความสุขในการดำเนินการจัดกิจกรรม สู่เป้าหมายเดียวกัน ภายใต้กิจกรรมที่หลากหลาย ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ สอง กิจกรรมโครงการลูกเสือจิตอาสา สาม กิจกรรมพี่เล่านิทานให้น้องฟัง สี่ ภาพยนตร์สั้นส่งเสริมคุณธรรม ห้า กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หก ภาพยนตร์สั้นส่งเสริมการต้านภัยยาเสพติด เจ็ด กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และ แปด กิจกรรมหนูรักความสะอาด A Assessment หมายถึง ประเมิน ตรวจสอบ รอบรู้ รอบคอบ มีการประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดประเมินผลจากผลงานของผู้เรียน และสะท้อนกลับไปยังผู้เรียน เพื่อต่อยอดขยายผลไปยังผู้เรียนคนอื่นๆในโรงเรียน และเป็นการเผยแพร่นวัตกรรมความดีที่ผู้เรียนน้อมนำความดีมาเผยแพร่ให้ทุกคน M Man หมายถึงบุคคล บุคลากร ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง คิดดี ทำดี พูดดี ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามัคคี มีวินัย ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ หนึ่ง ผู้เรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ด้านที่หนึ่งคือ ด้านการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ร้อยละร้อย สอง ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้เรียนมีจิตสำนึก รักสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมใจของประเทศ ได้ฝึกจิตอาสา เข้าใจ ซึมซับคุณค่าความดีร้อยละร้อย สาม ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีกระบวนการคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ครอบครัว และผู้อื่น ร้อยละเก้าสิบ